รถยนต์นะครับกอไก่ต่อเต่า สี่สามแปดห้านะครับช่วยขยับรถด้วยนะฮะสี่สามแปดห้ากอไก่ต่อเต่า ประนมหัตถ์ นมัสการ เออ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  เออคืน เนื้อเสียนเอ่ย พร้อมดอกไม้เอ่ยธูปเทียน เออเออ เออ ขึ้นบูชา เออ จะ ขอเคารพคุณ เออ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  เออ บิดอนมาดาเอย ที่ได้เลี้ยงดู เอยลูกมา เออเออ เออ เออ จนละโตยาย เออเออเออจะขอเคารพคุณ เออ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 พระรัตนตรัย จงมาคุ้มครองเอ่ยประเทศไทย เออเออเออ ให้ร่มเย็น
แต่เนื่องจากวันนี้หลายๆงานนะรถท่านออกไม่ได้นะ ก็นอนเนนออ่างนะแปดสองหกเจ็ดไปเลื่อนเลยนะฮะ นอนเนนออ่างแปดสองหกเจ็ดนะครับ หลายๆงานนะวันนี้ก็ อาจจะต้องเดินทางไปที่อื่นอีกนะยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ
เออชะเออเออไหวครูบาอาจารย์เออเออที่อบรมมา ไหวครูบาอาจารย์เออเออที่อบรมมา ครูบาอาจารย์เจ้าข้าเออเอจงมารับกำหนด เอ้ยครูมานั่งอยู่ในคอเอ้ยครูมาต่อปลายดิน ครูมานั่งอยู่ในคอเอ้ยครูมาต่อกระบีน ยิ่งชายได้ยินละเอ้ยให้ต้องใจ เอ้ยลูกจะมาทำควันเอ้ยถวายเทวดา ลูกจะมาทำควันเอ้ยถวายเทวดา ขออย่าได้มีมาเอ้ยซึ่งโพยภัย
ตาเบจันเดินมาบอกว่า หมายเลขทะเบียนแปดสองหกเจ็ดทับทองเป็นร้อยบาทเลยเป็นเลื่อนเลยนะ
บรรเลงเพลงเหาะ สาธุ โอกาสวันทามิสโกมหาเถโรดาวัตนังสานัง มหาราชาเทวามหาราโชชัยศสนัยเทวาอมรินอินทรา ขอบารมี แห่งองค์อมรินอินทราธิราชเจ้า ท้าวโกสีท้าวโกษา ท้าวมัคควาน สมเด็จองค์อมรินอินทรา ได้เสด็จเข้ามาสู่มณฑลสถานพิธีกรรมสถานพิธีการ บารมี แห่ง พระองค์อิน เชิญ เชิญนะพระเจ้าค่ะ ขอบารมีแห่งองค์อมรินทร์อินทรา ทรงเปิดประตูแห่งเทพพรหมทั้งหลายเมื่อสมเด็จอมรินทร์อินทราได้เสด็จลงมาบัดนั้นรัวรับองค์พระวิษณุกรรมบรมครูช่างพระวิษณุกรรมพระวิษณุกรพระเทวกรรมเจ้าอีกทั้งบารมีพระเวสสุกรรมพระวิษณุกรรมเสด็จลงมา ตระ นิมิต โอมคลุเทวานะมามิวิษณุกรรมคันเจวะอาจริยังเทวามหาปัญโยนิมิตัง ศิลปะนามังโยธาพิเศษตังปฏิมกรรมนามัง พระวันตุโนอาคัจเชยะอาคัจเชย เอหิมะมะมะมาวันทามิ นอบน้อมอัญเชิญองค์พระวิษณุกรรม พระวิศวกรรมพระวิศวกรพระเทวกรรม พระเวสสุกรรม ได้เสด็จเข้ามา เนรมิตโรงพิธียาวรีกันถึงสามสิบหกห้อง เนรมิตสร้างเป็นเทวาลัยทองไว้รอรับเราทวยเทพและเทวดา จึงได้อัญเชิญองค์พระวิษณุกรรม ได้เสด็จลงมารังสรรค์พิธีการณบัดนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ขอบารมี แห่งบรมครูช่างพระวิษณุกรรม จงได้โปรดประทานพระพร ด้วยเถิด สาธุ โอมพรหมานังพินทุนาทังจตุรภักเทวามหาราช ปรเมสายาสหประติพรหมาพรหมธาดาพรหมสเทวาติโรกนาทัง มหาพรหมนังสันทังสุตวามนุเอ หิ จะปูชิตามหาพรหมานัง อัญชราอัญชรี องค์การนิสวรังพรหมริสยมภูปสะววิสโน วยทานโมโทติรูปัมธรมา ยวยราครุรัมสถานังตรา วิมุสตินังนมัสเต ตัสมาหิเนระคะอกิประมันตาข้าเตพระพรหมเจ้าผู้เป็นใหญ่ในชั้นพรหมโลกเชิญองค์พระท้าวมหาพรหม พรหมทุกรูปพรหมทุกนามพรหมทุกสวรรค์ชั้นวิมานรูปพรหมทั้งแปดอรูปพรหมทั้งแปดตลอดพรหมานุภาพเชิญองค์พระท้าวมหาพรหมณ บัดนี้เชิญองค์พระท้าวมหาพรหมองค์พระท้าวมหาพรหม คณะพ่อครูปีพาท ดำเนินพรามรับองค์พระท้าวมหาพรหม หญิงก็ได้ ชายก็เด่นทรงญาณบารมีองค์ท่านท้าวมหาพรหม พระพรหมสี่หน้า พรหมเอราวัณพรหมธาดา พรหมชินะพัญจระ รูปพรหมทั้งแปดอรูปพรหมทั้งแปด สหปฏิพรหม พรหมปโรหิตา พรหมวรีวราช บารมีแห่งองค์ท่านท้าวมหาพรหม หนึ่งสายญาณบารมี แห่งพระองค์พรหมจรัญสน หนึ่งสายญาณบารมีแห่งพรหมชินะพัญจระ คลองสิบเอ็ด บารมี แห่งพรหม พรหมทั่วสถานโลกา พรหมมานุภาพ พรหมรังสี บารมีแห่งองค์ท่านท้าวมหาพรหม ทรงประทับบนหลังพระยาหงส์ทอง ให้เลืองรองผ่องใสเสด็จมาณบัดนี้ เถิดองค์พระท้าวมหาพรหม ตรัส อัญเชิญ ขอบพระคุณนะครับ พระแม่แก้วบ้านเทวินเนตร บูชาพานเขาใหญ่ ผู้ประกอบพิธีการก็ขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขอุดมได้โภคทรัพย์ ได้เงินทองอำนาจวาสนาบารมีนะครับ เมื่อตรัสอัญเชิญ ได้ดังก้องกังวาน เป็นอาณัติสัญญาณว่าองค์พรหมราชาบดี พรหมทุกสวรรค์ พรหมทุกชั้นพรหมทุกวิมาน ได้เสด็จลงมา เข้าสู่มณฑลสถาน รับรู้ถึงการบูชา ว่าเทวสำนักบรมครูพ่อแก่ตาไฟแห่งทุ่งสองห้อง น้อมขอบารมีแห่งองค์ท่านท้าวมหาพรหม ขอพระพ่อจงแผ่รังสี แผ่อำนาจแผ่วาสนาบารมี ให้ชื่อเสียงของปู่ตาไฟทุ่งสองห้อง ดังกึกก้องขจรกระเดือกกล้องเกรียงไกร ขอบารมีแห่งองค์ท่านท้าวมหาพรหม ทรงเปิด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 ด้วยเถิดองค์พระท้าวมหาพรหม ขอบพระคุณนะครับพ่อปู่พม่าเดินดงปู่ฤาษีพม่าเดินดงนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ครูดั้ง ครูเดิม ครูเก่าครูก่อนนั่นก็คือครูฤาษี ขอบารมีแห่งบรมครูปู่แก่พระฤาษีสเทวา ทั้งร้อยแปดพระญาณบารมี กายใดทรงญาณบารมีบรมครูพ่อแก่ฤาษี ขอบารมีบรมครูปู่แก่ ได้เสด็จลงมา ว่าด้วยโอมหรือ โอมเลอ เลอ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  น้อมรับญาณบารมี พ่อแก่ฤาษีตาไฟเทวะองค์ประธานพ่อแก่ฤาษีตาไฟ เลอะเลอะเลอะบรมครูพระฤาษีทั้งร้อยแปดมาให้ครบมาให้ครบมาให้ครบทั้งร้อยแปดพระญาณนะพระเจ้าค่ะบรมครูบรมครูพระฤาษี กราบงวย วิงวอน ขอพรสวรรค์ ลูกขอเชิญท่าน มหาฤาษีลูกอัญเชิญ มุนี พ่อแก่ฤาษี ให้ลงมา
โอ้พรหมมุนีตาไฟก่อนโลได้กราบขอพรโอ ว่าปู่จ้าปู่พรหมมุนีตาไฟเชิญมาละเปิดโลนานามาเป็นองค์ประธาน
ปูนารอดวยอดตำรานารายปู่จา ว่าเชิญท่าน ปู่นาเรศปู่ตา วัวนั้นปู่ตาไฟทันก็เสด็จลงมา
พ่อแก่โคดมนะพ่อปู่โคบุตรปู่ฤาษีโควิมุตติ เชิญเถิดนาเชิญปู่ทัศนะ มงคลลงมาพ่อแก่ธนาผู้มีเมตตา
ปู่ฤาษีเพชรชรุการลูกมาร้องเชิญญาณ เจ้าปู่จ้า เจ้าหมอชีวก ปู่เป็นหมอยาหมอชีวกลงมา ลูกน้องกราบกราน
พระประโคนทัพณวเทบันเทิงโลกนี่ขอสรรเสริญอัญเชิญปูนาปีพาดราตะโพละอัญเชิญปูมาว่าพ่อแก่พ่อจ้าพ่อแก่เทพบันเทิง
ปู่ฤาษีละวาปีปุยาปู่เสือมอนแล้วนะแงอย่าคุยเขินเจ้าปู่เสือทอง ลูกไม่ล่วงเกินปู่นาเนื้อขอเชิญอีปู่นาเสือเชิญมา
โบพระปัญจสิงครลูกนิวายขอพรเชิญพระปูนาเชิญพ่อแก่ร้อยแปดละพระองค์ลงมาละคู่วานคู่ยาคาถาเวทมนต์
งูเอ้ยว่าอยู่กายได้ ได้ยิน หรือไม่ ลูกแหล่ขับคานลูกจะดอนกลอนสดแล้วก็ไม่ให้จนด้วยยานลูกจะร้องขับคานก็เชิญครูมา
โอ้ท่านจงและได้โปรดปานีและมาชมบายเสีย ว่าครูจ้าได้ประดับตกแต่ง ไว้สวยงามตาเพื่อถวายครูนาพ่อแก่มุนี
ปูหน้าควายว่าปูหน้ากว้างสินทูสินทนละนานพอแก่ฤาษี ขออัญเชิญด้วยบาละมีปู่พระพิลามองค์ดีปู่เวสสุวรรณเชิญมา
ปัดสโลคามหาดาบท โปเจนจบเมื่อเรื่องยานาโลกนี้เชิญประทับกายาเข้าสู่พับมาบายสีมงชนชาย
เมื่อเลิกงามนอว่ายามดีจะเชิญลือสี่ร้อยแปดทั้งหลายมาเถิดหนอให้ครูมา ไวๆจงมาเข้าสู่กายลูกน้อง